สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีต้าพาเล่น วันนี้เราจะมาให้ดูนะคะ คือหนูสร้าง อะไรที่เล่นโกโกวานะคะ คือที่เขาเล่นกันในฮินๆนะคะ ไปอย่าพาไปดู ไปแล้ว อ้าว น้องไก่หาย อ้าว น้องไก่หาย อ้าว อ้าว ไก่หายทุกคนหนูลงเอาหนูอยู่ไหน อ๋อ หนูอยู่นี่ นี่นะคะก็จะมี อันนี้คือหนูสร้างบ้านกรงมานะคะ นี่ไงน้องม้าน่ารัก เดี๋ยวจะให้พาไปดูอะไร สวัสดีน้องม้า กระตุกหน่อยนะ กระตุกหน่อยนะคะ ทะลุออกมานอกบ้านเลยเห็น <laughs> ทะลุออกมานอกบ้าน ทะลุออกมานอกบ้านเลย อ้าวม้าหาย อ้าวม้าหายไปไหนแล้ววะ เราใส่เข้าไปในกรงซะแล้ว กรงลึกม้าเข้าได้ อู้สุดยอด อ่านี่นะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปใน พิพิธภัณฑ์ นกฮูกกับน้องไก่ แล้วเราก็ทะลุออกมาอีกแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ได้เข้าพิพิธภัณฑ์เลยทะลุอีกแล้ว น่ะน่ะน่ะอ้าว ออกมาอีกแล้วทุกคน วันนี้จะได้เข้าพิพิธภัณฑ์น้องไก่ไหมเนี่ย เบรกเบรกเบรกโอ้กระตุกอย่างเดียวเลย ใจเย็นขอเข้าก่อนแน่ไม่ให้เข้าอีกทะลุออกมาอีกแล้ว กรงนี้มันเป็นกรงอาถรรพ์หรือเปล่า ไม่ให้เข้าเลยใจร้ายชะมัด หรือมันเป็นกรงอาถรรพ์ เออมันเป็นกรงอาถรรพ์หรือเปล่ามันไม่ยอมให้เราเข้าสักที เข้าไหนล่ะนะ น่ะนะเข้ามาได้แล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ติดผนังมากนะคะทุกคนมันเสียเวลา ก็แบบธรรมชาติไปก็แล้วกันไม่ติดติด นี่นะทุกคน สร้างเองทะลุมาบ้านน้องไก่เลย ทำไมตรงแถวนี้มันมืด นี่อันนี้น้องนกฮูกนะคะอันน้องนกฮูกโชว์ไปหนึ่งที นี่งงงงมันงงมันงง แล้วก็บินนี่เก่งมากไม่เสียแรงที่สอนมา ไม่ได้สอนเรามาทำเอง มาดูน้องไก่อ่ะกระโดดเก่งมากแล้วก็อยู่นิ่งเลยนะ นกฮูกโชว์ไปหนึ่งที
อ่าบอลลูเคลียร์
อีกเรื่องหนึ่งโอเคเย้บินแล้วแล้วก็น้องก็เดินแต่น้องไก่นิ่งเลย น้องไก่นิ่งนะคะทุกคน เออ <laughs> น้องไก่นิ่ง อันนี้ตรงนี้เราโชว์ไปแล้วเนาะเออเราต้องโชว์บ้าง อะไรนะคะ อ่ะเรายังไม่ได้พาไปดูโกโกวาโกชีพี่ยศเมตา
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเราก็จะมาดูชุดแป๊บนึงเราเปลี่ยนชุดกัน โอเคชุดเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย
นี่ของเรา
นี่คือธงใครถ้าใครอยากมาดู เมืองหนูนะคะทุกคนเราก็จะ
อะไรเวลา
ตั้งชื่อเมืองว่าเมืองวีต้าพาเล่นนะคะทุกคน ใครใครมีไมค์ครับแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดูไม่เอาไม่เอาไม่ให้ดู
ฮัลโหลครับ
เราต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะทุกคน
แอม
นี่ทุกคนอุ้ยผู้เล่นเข้ามาเยอะมากเลย
ลองให้ติดตัวละร้อยทำคนเอาตัวเยอะ
หมายเลขอะไรเนี่ยหมายเลขไม่บอกกำหนดนะคะ หมายเลขไม่บอกกำหนด
เราติดตัวละร้อยเยอะ
ทำไมมันเดินช้าจัง
ร้อยสองตัวใช่ไหม
อ่ะเข้าไปกันเลย โกโก้ว่ามันไม่ยอมหันนะคะ
ครับ
นี่คือปืนผู้คม
โอเคครับ
นี่คือพระเอกกำลังนี่คือพระเอกกระโดดเข้ามานะคะไม่ใช่คนตายนะพระพระเอกกระโดดเข้ามานะคะ ทุกคน
วันที่เท่าไหร่วะแม่
นี่คือคนตายนะคะนี่ผู้ตายยังไม่ได้เก็บศพมีสอง สี่คนที่ตาย ก็สนามกว่าจะสร้างเสร็จนะคะทุกคนบล็อกหมดไปหลายบล็อกเลย
เป็นแบบนี้
ไอพวกบล็อกทรายนะ โกโก้ว่าหนูไม่มีสีหนูไม่ค่อยมีสีแดงเอ้ยหนูไม่มีสีส้ม ถ้าสีส้มมันเป็นบล็อกแบบเนี้ย มันก็ไม่ค่อยเข้ากันนะเนาะเอาแป๊บนึงนะคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะทุกคนโฆษณาเข้า
เรามาจากครีบ
อ่ะทุกคนอ่ะเราดูต่อ มันไม่สามารถเอาเก็บก่อน มันไม่สามารถที่จะตอนแรกหนูคิดว่าจะใช้บล็อกสีแดงบล็อกนี้ เนี่ยสีแดงตัวนี้เนี่ยเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ไงก็เลยหนูคิดว่ามันไม่ค่อยเข้ากันก็เลยชมพูให้เลย ก็น่ารักอยู่นะ แกะนะคะนี่คือแกะ ไม่ค่อยมีบล็อกมากนะคะบล็อกตายยังไม่ได้ซื้อเลย ยังไม่ได้ซื้อสีดำเลย เอาใช้สีนี้มันก็เหมือนตัวนั้นมากเกินไปแต่ลองใส่ดูก่อน แป๊บนึงลบไงเนี่ยลบไม่ได้โอเค ไม่เป็นไร อยากได้บล็อกเนี้ยเนี่ย เนี่ยบล็อกเนี้ยทุกคน แต่ว่ามันดันใช้ ใช้เพชรอะ สี่ร้อยบาท โอ้โหเกรงใจจังเลยสี่ร้อยบาท เฮ้ยบล็อกนี้หนูชอบมากเลยมันมีบล็อกน้ำบล็อกลาวาจำกัดมากมันมันจำกัดนะคะทุกคนไม่ใช่จำกัด ไม่ใช่ว่ามันไม่จำกัดมันกำจัดนะคะทุกคน
กินแล้ว
อ่ะทุกคนเราก็จะพามาดูเมืองต่อ ทุกคนยังไม่ได้เห็นชิงช้าบ้านหนูเดี๋ยวพาไปดูชิงช้า มันทำรูปได้นะคะอย่าลืมเข้ามาดูนะ ตามเยอะๆนะคะทุกคน ไอ้ผู้ติดตามสามร้อยจัง ติดตามเยอะๆนะ <laughs> ที่นั่งทะลุไหมคะชิงช้ารับรองนั่งแล้วทะลุ ไอ้นี่เนี่ยเลย <laughs> นี่นะคะทุกคน ทำไมนี่มันใหญ่ๆเออช่างมัน สวยไหมอันนี้ของเด็กของผู้ใหญ่สีฟ้าจะเป็นของผู้ใหญ่ สีแดงจะเป็นของเด็ก อันนี้ที่นอนดูชมวิวชมวิวนะคะชมชมวิวเออใช่แล้วชมวิว ชมวิวนะคะทุกคน ก็เป็น ทุกคนอย่าคิดว่าเป็นที่นอนศพนะไม่เอานะไม่นะไม่เอานะเดี๋ยวช่องหนูโดนแบน อย่าคิดนะทุกคน ก็มาเป็นที่นอนดูวิวนะคะอันนี้ของผู้ชายฝั่งผู้ชาย ฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นสีนี้ ยังไม่ได้จุดไฟจุดไฟก่อน แป๊บนึงนะคะทุกคน กลับมาแล้วนะคะทุกคนขอโทษนะคะโฆษณามันมาบ่อยติดจริงๆ อืมทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะว่า ทำยังไงดีไม่ให้โฆษณามันมาบ่อยแต่ว่าอย่าปิดเน็ตหนูนะไม่งั้นหนูเปิดในตัวนี้ไม่ได้แน่ หรือมันไม่ใช่เน็ตเอ๊ะไม่รู้สิ มีจุดเลย จุดประมาณนี้ก็พอ ต้องจุดเยอะเปลือง <laughs> แล้วที่หนูสร้างมัน เออเป็นห้องแต่งตัวไงเออห้องแต่งตัว เออคิดเก่งเกิน อ้าว น้องไก่ <laughs> น้องไก่มา ทุกคน อะไรของมันเนี่ย โอ้ยไม่น่าสร้างเลยเนาะ แป๊บนึงเผลอกดนะคะทุกคน เอ่มกระจก สามารถมองน้องไก่ได้ เอาให้มองน้องไก่ ไม่รู้น้องไก่จะออกเปล่า กระจกเยอะแบบนี้ ไม่น่าจะออก ใครไม่อยากเข้าไปก็สามารถจากตรงนี้ได้ อยากได้จ้ะ ห้าร้อยบาทไม่มีพิษอะ มีอยู่แค่เป็ด สี่ร้อยยังไม่มีเลย <laughs> อุ้ยตัวจมน้ำ <laughs> ตัวจมน้ำช่วยด้วย สวัสดีน้องไก่ กระโดดขึ้นไม่ได้ละสิ ตัวมันมันจะกระโดด อย่ามึงกัน โอเคดีมาก กดปั๊มขึ้นไม่ได้ โอเค แป๊บนึงนะคะทุกคน ต่อนะคะทุกคนต่อต่อ ตอนนี้น้องไก่ก็ วาร์ปหายไปที่เรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่หายของน้อง อันนี้ก็ สร้าง อืมค่ะทุกคนมาใส่สีเขียว เรียบร้อยสวยงาม หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าเถียงมาด้วย แล้วก็เสร็จแล้วนะ เราออกตามล่าหาม้าดีกว่า เอามาใส่ในกรงนะคะทุกคน หรือเปล่าดีไหม
กินข้าว
อ่าแป๊บหนึ่งทุกคน น้องม้าหายไปอีกแล้วนะคะทุกคนอ้าว เออ ม้าหายเหลือแต่ตัว ไม่ใช่ ม้าหายเหลือแต่เสียง พูดผิดอีกแล้ว เติมพลังด้วยนมดีมอนนะคะทุกคน อร่อย สดชื่น
เฮ้ย
สดชื่นดีจริงๆ ทุกคนก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วก็ให้มาดูโกโกวาเฉยๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะสร้าง
ข้าวยัง
เราจะสร้างผู้คุมนะคะทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
ข้าวหมดยัง
กดไลค์ด้วยนะ อย่าลืม กด subscribe กดให้หมด เดี๋ยวกดใจให้นะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ